ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้มักของแซ่บ ผู้มักของแซ่บของนัวเนาะครับ สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ พบกับผมผู้บ่าวเฒ่าครับ ในช่องแนวแซ่บ channel เนาะครับ ครับผม มื้อนี้ก็มีกับข้าวกินข้าวเที่ยงนำกัน <laughs> ก็มีหอยนางรมครับ หอยนางรมสามแพ็คเนาะครับ ครับ มาใหม่ๆเลยนะครับนี่ ประมาณ 5 โมงนี่ครับ ประมาณนี้ละ ประมาณเที่ยงนี่ละ ช่วงนี้ละครับ ก็มีเกาเหลาครับ มื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้อครับ <laughs> ผู้บ่าวเฒ่ากินข้าวเจ้าได้อมื้อนี้ เป็นคนไทยจักบาทเนี่ย นี่ครับ เกาเหลาชายสี่ครับ นี่ชายสี่อยู่หัวนานี่นะครับ ชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ บ่เว้าหลายเด้อครับ ปรุงเกาเหลาก่อนครับ เสียบรรยากาศเสียงนก <laughs> ฮ่มกอไผ่ครับ บรรยากาศฮ่มกอไผ่ เสียงนก ยามเที่ยงครับ ยามเที่ยงผู้บ่าวเฒ่ายังกินข้าวเช้าเด้อครับนี่ <laughs> มีเวลา มื้อเช้านี่ก็เกี่ยวหญ้าเล่นบั้งไฟกับลูก ก็พาเขามาขายยำนะครับ อยู่หน้าร้านนี่แหละครับ หน้าร้านเจ้เพิ่นนี่แหละ เอื้อยนี่นะครับ สุขสมบูรณ์ นี่ครับ ผมลืมแนะนำ อันนี้แจ่วที่กิน อ๋อ เอาไว้นี่ก่อนเนาะ แจ่วที่กินกับหอยนางรมนี่ก็มีอยู่สามอย่าง เอ้า ตัวนี้บ่แม่นแจ่วนะครับ มันเป็นอะไร หอมทอดครับ หอมทอด หอมทอด หอมเจียวเนาะ เขาเอิ้นหอมเจียว ครับ ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ พริกเผา พริกเผานะครับ นี่ครับ ครับ พริกเผาครับ มาใหม่ๆเด้อครับ นี่มาใหม่ๆ สุดอร่อยบ่ อันนั้นเพิ่นขายนะครับ ครับ นี่แหละครับ อ้าว บ่เว้าหลาย ยายห่างเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดตลับอะไรก่อนนี่ อ๋อ เดี๋ยวผมรินน้ำออกก่อนครับ อ๋อ มันต้องรินน้ำเนาะ บ่ค่อยได้กินจักเทื่อ อิหยังก่อครับนี่ หอยนางรมครับ หอยนางรม หอยนางรมมาจากตลาดมหาชัยมั้งครับ ตลาดมหาชัย ส่งมาวังใดนะครับ นะครับ ครับ ตัวเอฟๆเลยมันเถาะ นะครับผม เดี๋ยวผมรินออกเบิดสามก่อนนะครับ ฟังเสียงนกถ่า <laughs> ในบรรยากาศช่วงบ่ายๆ นี่ครับเรียบร้อยครับ เอาแจ่วมาไว้ใกล้ๆเจ้าของกันบัดตานี่ จึงตักง่าย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะนี่พริกเผาเนาะครับ นี่ก็หอมหอม ผมก็แปลกใจอยู่เด้อไผมีความรู้ก็บอกได้เด้อครับเป็นหยัง หยังก่อนนี่นี่ครับกฐินที่บ้านเฮากินนี่ เป็นหยังคือเฮ็ด กินกับอันนี้ครับนี่ หอยนางรมนี่เป็นหยังมันคือออกมากฐินเฮากลายเป็น กฐินหวานได้นะครับคือกันกับแซ่อิ่มนี่ เดี๋ยวผมสิลองชิมเบิ่ง ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อีกจะคำกันครับพี่น้อง หิวข้าวแห้ง ใส่มันเบิดซุอย่างกัน นี่ครับพริกเผาเนาะนี่เนาะหอม หอมเจียวเนาะครับแล้วก็อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะครับ นี่ครับ ผมก็แปลกใจอยู่ ผมก็ถามหลายคนอยู่ครับเพิ่นก็ให้ความรู้ผม บ่ค่อยมีไผรู้แบบอันนั้นนะครับ เนี่ยเอาไปนี่ก่อน นี่ครับกฐินกับหอยนางรมเฮ็ดให้กฐินหวานได้จังไดผมก็งงเลยไผมีความรู้เรื่องนี้ก็ มาคอมเมนต์ได้นะครับ ครับ จะกินเลยครับอาจารย์ <laughs> มาเด้อไม่ไง <laughs> กินอาหารไทยมื้อนี้ ใส่เกาเหลาใส่สี่ก่อนผมคนเราบ่มึงหั่น ตัวนี้ลูกชิ้น ไส้ซีแซ่บเด้อครับ ซื้อมาจากไส้ซีนี่แหละครับอันหัวนาน หมูแดงครับหมูแดง หมูแดงถั่วงอก มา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 พี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ว่าเที่ยงบ่ายแล้วเดี๋ยวนี้ ใส่หอยนางรมก่อนนะผม เดี๋ยวผมเด็ดกระถินกันอ๋อกระถินก็คือสดแต่ครับ กระถินมาแต่ตลาดมหาไซเขาโอ้เนี่ยเหี่ยวลงเขาผมซ้ำมันยังดอก แซ่บหอยนางรมกินแต่หอยนางรมว่าซั่นเด้อครับ โอ้แซ่บของเพิ่นครับ ก๋วยเตี๋ยวไส้สีสม เฟรนช์ฟรายเพิ่นอยู่ <coughs> เพิ่นใส่หยังนำกว่านี้เขาเอิ้นนี่โอ้หัวไชเท้านะครับโอ้หัวไชเท้าเพิ่นหัวใหญ่ครับครับ ผมผู้บ่าวเฒ่าเพิ่นมักแน่อยู่เด้อครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน <coughs> เด็ดของเพิ่นอยู่ครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด ผมก็หัวจะเห็นสอม หอยนางรมนี่สดอีหลีเนาะครับสดหน่วยใหญ่ครับตลาดหัวหน้ามีขายนะครับ ข้างผมน่ะข้างร้านน้ำปั่นผม เด็ดครับเด็ด สองอย่างมันเข้ากัน เกาเหลาชายสี่ครับอันนี้นะครับ หอยนางรม เข้ากันอยู่ครับ เริ่มอิ่มหน่อยได้บัดตาเนี่ย <coughs> ขอโทษครับ <coughs> สอนเครื่องมาหลายแถวเนาะ เพื่อได้ตักแจวนะครับก็ได้เอามาหลายเนี่ย เพื่อได้ตักแจว ใส่สองตัวเลยเดี๋ยวผมมาทาน <coughs> พริกเผา หอมเจียววะ ครับหอมเจียวครับ เสียงที่ออกพรรษามีเสียงบั้งไฟเด็กเนาะครับ บั้งไฟธรรมดาเนาะครับออกพรรษาบั้งไฟตะไล โอ้ยคำนี่ผมเฮ็ดเต็มสูตรเด้นี่ นะ ลองเบิ่ง พริกเผาน้ำน้อยหนึ่งครับ กรอบๆนี่เสียง หอมว่าหอมเจียวครับ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เป็นปรุงรสนะครับ อ๋อเข้ากันครับเข้ากันแน่นอน <coughs> น่ะ บังไฟ ทางหลังนี่ก็เป็นวัดนะครับวัดสว่างโพธิ์ศรีบ้านหัวหน้านี่ครับ เป็นกับจุดบั้งไฟเป็นนะ ช่วงที่ออกพรรษาเนาะครับ ใส่หอมก่อนครับนี่แหละครับตัวนี้ละ หอมเจียวนี่ละตัวดังกรอบๆ <coughs> เอาจักสองตัวเอาจักสามตัวเนาะลองมาตัดนี่ มันหั่นใส่สองตัว <coughs> คือสีดีๆ โอ้บดแพ็กสองปุกเลยเด้อครับ เหลือปุกหนึ่ง ใส่กระถินกันครับ <coughs> เสียงนกเขาวะนกเขานกจอกเนาะครับ ครับ ปลา มีอันนี้ ครับลองมึงเนี่ยประจัน เนี่ย <coughs> สุดยอดครับ หมากับ บังไฟนี่บ่ค่อยถือกันนะครับ หมากับบังไฟนี่บ่ค่อยถือกันปานใดเด้อครับ สมัยผมบวชนี่ อ้าว ผมไปเล่นบังไฟอยู่นอกใต้กุฏเนาะครับในห้องค่ะ ในห้องอยู่วัดนี่แหละครับวัดสว่างโพธินะครับผมบวช อ้าวผมไปเล่นบังไฟแล้วขึ้นมาว่าสินอนเนาะครับ หมาอยู่เทิงหัวโอ้ยผมว่ามันย่านมันแล่นขึ้นไปใต้เทิงกุฏในห้องผมนะครับในห้องตอนผมบวชนะโอ้ มันบ่ค่อยถือกันนี่ครับมันย่านหูมันได้รับฟังเสียง หูมันนี่ฟังเสียงดีมันก็เลยมันดังกว่าคนเฮานะครับ มันได้ตกใจ <coughs> ครับลองมึงอีกจักตัวโอ้ยตัวนี้สิเบิดนะ กล้องหนึ่งก็ประมาณนี้ผมนับเบิ่งตัวมัน1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนี่แหละครับกล้องหนึ่ง ถ้าแม่น หยังก็ <coughs> ถ้าแม่น3แพ็คก็21เนาะครับคูณ3นะครับ7 7 3 21เนาะ เด็ดอยู่ครับ ถ้ากินหอยนางรมเลยเอาแต่หอยนางรมเนี่ย ไม่ได้เอา เกาเหลาเลย <laughs> เอาเกาเหลาก็เอาแต่เกาเหลาเลย <laughs> แซ่บอยู่ครับแซ่บเบอร์สอง เข้าก็ไปเกี่ยวหญ้านะครับเกี่ยวหญ้า ทางน้องสาให้งัว งัวผมก็เลี้ยงอยู่สองตัว ไปเล่นบังไฟครับ <laughs> เห็นตามคลิปนะครับลงคลิปกับลูก แล้วลูกชายถ่ายให้ <laughs> แนวแสบสัญจร <laughs> มื้อเช้า เริ่มอิ่มเลยครับอาจารย์ เอาน้ำเกาเหลานี่ ราดข้าวเจ้านี่โอ้ยแซ่บคือกันเลยครับ แซ่บของเพิ่นครับเกาเหลาชายสี่ ผักหยกกินน้ำกันเลยพี่น้อง จะข้าวครับ กินน้ำกันได้ยาย ครับหมองไฟ หอมเจียวนี่แหละครับ ตัวแสบ <coughs> ดังก๊อบๆเลยนะ มักอยู่ครับมักอยู่แบบนี้อ๋อ อาหารทะเล การกินข้าวเจ้านี่ผมว่าต้องกินเบิดทุกเม็ดพุ่นนะครับมันกันปลูกยากหลายนะ ผมว่า กว่าสิได้เป็นแต่ละเม็ดข้าวมานี่ ยากยากพี่น้อง ก็บ่าวเฒ่า ก็ผู้บ่าวเฒ่ากินแบบนี้ ต้องกินเบิดทุกเม็ดนะครับเพราะว่า เจ้าของก็เคย เป็นลูกชาวนามาเนาะ ข้าวมันหายากจังไดนะครับข้าวมันเฮ็ดยากปานใด ส่วนมากถ้าแม่นผู้อันนี้ เขาเจ้ากินเหลือกินอันนี้เนาะครับเลยเทถิ่มโอ้ยผม ให้เจ้าบ่เห็นคุณเขาค่าข้าว ของลูกชาวนาเฮา กฐินเหลืออยู่ตอนนี้ <coughs> ผู้บ่าวเฒ่านี่มักกิน แจ่ว หลายนะครับถ้าเป็นกินเนื้อย่างเกาหลีนี่ก็ น้ำจิ้มนี่สิเบิดก่อน เบิดก่อน เบิดก่อนหมู่พุ่นนะครับ แต่กินเนื้อย่างกับหมูกระทะนี่ เบิดพอดี ข้าวเจ้าต้องแบบนี้ครับกินถูกอันนี้ ที่ได้เขานะครับเหลือเม็ดหนึ่งก็ยังที่ได้เด้ผม ต้องเคยปลูกมาเนาะ ปีนี้ก็ปลูกอยู่เท่าไหร่จักไร่18 ไร่ครับหน้าวานผม วานเอาครับหน้าสิ่งนะเขาเอิ่นคู่มือนี่ <laughs> หน้าสิ่ง18 ไร่ กว่าๆนี่แหละครับไร่เครื่อง โอ้เดี๋ยวคำสุดท้ายได้บัดตานี่พี่น้อง หอยนางรมเหลือ4ตัวสุดท้ายอ้าวคำเบิ่นเลย4ตัว มันสิใส่สอนบ่ได้ผมกินเล่นก่อนแค่2ตัว แซ่บครับแซ่บ อิ่มพอดีครับ อิ่มพอดี เทิงข้าวเช้าข้าวเที่ยงนี่ครับ นี่รวมกัน <coughs> เสียงนกกะม่วนเนาะครับ คนอันนี้บ้านภาคเฮา ได้ยินเสียงนกเสียงอันนี้ ในป่าในดงนี่ โอ้ย ม่วนเสนาะหู สมัยโบราณเขาเจ้า ผมล้างมือครับ สมัยโบราณเขาเจ้าเข้าป่าเข้าดงเนาะครับ สมพ่อเขาเจ้าเล่าไว้ว่านอนนำต้นไม้ต้นหยังมันเย็นเนาะ มันเย็น เสียงนกมันเสนาะหูนะครับ อิ่มพอดีครับ อิ่มพอดี อิ่มคักแล้วบัดนี้ผมพร้อมจะไปลุยงานต่อแล้ว ครับ ครับ สุดท้ายก็ขอฝากคลิปนี้นะครับ กินชายสี่วะ กินเกาเหลาชายสี่นะครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็หอยนางรม ครับ หอยนางรม เพิ่นเอามาส่งมีกันใหม่ๆ หน้าร้านสุขสมบูรณ์ เพิ่นก็ขายอยู่นะครับ นะครับ อ้าย <coughs> อิ่มคักแล้วผม <coughs> ผมก็สิลาเด้อครับบัดนี้ <coughs> ครับ ก็ฝากกดไลค์ที่ถ้ามักนะครับ กดไลค์ กดอะไร กดแชร์นะครับ เว้าไทยกินข้าวเจ้า <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่ง เพื่อได้ติดตาม กระดิ่งนี่ที่มันสิเตือนที่ผมอัปโหลดลงนี่ กระดิ่งมันสิดังติ้งเตือนเลยนะครับ โลกอินเทอร์เน็ตเนาะครับ คุมื้อนี้ โลกโซเชียล ครับ ผมก็บ่มีหยังหลาย ผู้บ่าวเฒ่าก็ในช่องแนวแซ่บ channel ครับ ก็ขอลาคลิปนี้ด้วยแค่นี้ครับ สวัสดีครับ